ชาวธนูต้องรู้ทิศทางลมครับ3เดือนสุดท้ายของปี 2568 นี้ครับชาวธนูต้องปฏิวัติปฏิรูปชีวิตมันเป็นช่วงพลิกชีวิตพลิกชะตาอย่างแท้จริงครับชาวธนูสิ่งใดที่มันไม่ดีมันอาจจะต้องตัดทิ้งนะสิ่งใดที่ไร้สาระสิ่งใดที่ทำซ้ำๆแล้ว มันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือสำเร็จนะครับชาวธนูต้องตัดละทิ้งในปี 2568 นี้ครับต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการดาราศาสตร์โหราศาสตร์เลยครับดวงดาวสำคัญหลายดวงครับมีการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถึง6ครั้งครับดาวตรีเทพพฤหัสเสาร์ราหูโคจรเปลี่ยนแปลงร่วมกันรวมกันเนี่ย6ครั้งเลยนะครับปกติพระเสาร์2ปีครึ่ง3ปีโคจรเปลี่ยนแปลงราศี1ครั้งนะครับ พระราหูปีครึ่งเปลี่ยนแปลงราศี1ครั้งครับดาวพฤหัสทุกๆ1ปีเปลี่ยนแปลง1ครั้งครับในการย้ายราศี แต่ในปีนี้ครับ พระเสาร์เควาโคจรย้ายราศีเพียง1ปีเนี่ยถึง2ครั้งและเป็นการโคจรแบบวิกลจริตวิปริต1ครั้งครับรวมถึงเหตุการณ์ในหน้าประวัติศาสตร์ที่เรากำลังจะมาทำใน EP นี้ครับดาวพฤหัสจะโคจรเดินหน้าเร็วเสิร์ชองศาโคจรแบบวิปริต จากราศีเมถุนบนท้องฟ้านะครับเข้าสู่ราศีกรกฎเสวยตำแหน่งอันเป็นมหามงคลนะครับคือมหาอุดพลิกชีวิตพลิกชะตา ชาว12ลัคนาราศีมนุษยชาติทุกคนบนพื้นปัตตภีนี้นะครับจะได้รับแรงสั่นสะเทือนจากดวงดาวตรีเทพทั้ง3ดวงครับที่โคจร ร่วมกันถึง6ครั้งในปี 2568 จึงเป็นช่วงเวลาอันสำคัญครับของโลกใบนี้จะเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นมากมายครับผมพูดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับว่าปีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มเห็นเค้าลางและบางเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับตรงนี้เองครับ เป็นจุดที่ทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับต้องตั้งสติให้ดีต้องมีปัญญาครับเพราะช่วงจังหวะเวลาที่ดวงดาวโคจรวิกลจริตเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ครับใครเฮงใครรวยใครประสบความสำเร็จก็ยิ่งใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้นครับมันเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญจริงๆของทุกคนบนโลกใบนี้นะครับวันนี้ครับเราจะมาดูกันครับว่า12ลัคนาราศีท่านเกิดราศีใดลัคนาใดครับหลังจากดาวพฤหัสโคจร เปลี่ยนแปลงในช่วงไตรมาสสุดท้าย2ตุลาคมจนถึง23ธันวาคมนี้ครับ อยู่ในราศีกรกฎเสวยตำแหน่งมหาอุจชั่วคราวนะครับชั่วคราวเท่านั้น ตรงนี้แหละ เป็น บุตรหมายสำคัญเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะได้รู้ดำรู้แดงรู้ดีรู้ร้ายของทั้ง12ลัคนาราศี เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปผ่าดวงชะตาไปเจาะลึก กับลัคนาราศีของท่านครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ลัคนาราศีธนู เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ชาวธนูต้องตั้งใจกับชีวิตมากๆเลยนะครับปรากฏการณ์ที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวหรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวตนุลัคนา ของชาวธนูจะโคจรเสริฐองศาเดินหน้าเร็วครับเข้าสู่เรือนมรณะ อย่าเพิ่งตกใจไปครับคำว่ามรณะตรงนี้นะครับเพราะดาวพฤหัสนั้นแม้จะเข้าสู่เรือนมรณะแต่เสวยตำแหน่งอันเป็นมหามงคลได้แก่ตำแหน่งมหาอุจอันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความโดดเด่นจุดสูงสุดนะ ชัยชนะหมายความว่าอย่างไรครับ ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ธนูหลายคนกังวลมากนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับมันเหมือนดาบสองคมมันเหมือนเหรียญสองด้านมันเป็นจุดหักศอกเลี้ยวโค้งทางแยกใหญ่ในชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงไตรมาสสุดท้ายปี 68 ตั้งแต่ 2 ตุลาคมจนถึง 23 ธันวาคมครับมรณะไม่ได้หมายถึงความตุยไม่ได้หมายถึงความเจ็บป่วยเพียงอย่างเดียวไม่ได้หมายถึงความสูญเสียการจากลาเพียงอย่างเดียวนะนี่คือความหมายของมรณะในทางไม่ดีนะครับแต่ยังหมายถึงการ ล้างหน้าไพ่นะ รีเซ็ตนะล้มกระดาน ปิดแล้วเริ่มต้นใหม่เหมือนชีวิตได้ตุยแล้วได้เกิดใหม่ด้วยนะครับ และเกิดใหม่ไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าเรารู้ทันดวงชะตา เพราะดาวประจำตัวเป็นมหาอุด นั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าชาวธนูต้องรู้ทิศทางลมครับ3 เดือนสุดท้ายของปี 2568 นี้ครับชาวธนูต้องปฏิวัติปฏิรูปชีวิตมันเป็นช่วงพลิกชีวิตพลิกชะตาอย่างแท้จริงครับชาวธนูสิ่งใดที่มันไม่ดีมันอาจจะต้องตัดทิ้งนะสิ่งใดที่ไร้สาระสิ่งใดที่ทำซ้ำๆแล้ว มันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือสำเร็จนะครับชาวธนูต้องตัดละทิ้งในช่วงจังหวะเวลานี้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของทั้งเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรีโนเวทชีวิตครับชาวธนูนะต้องยอมเจ็บปวดต้องยอมละบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตในทางที่ไม่ดีมันถึงเวลาแล้วครับสวรรค์บอกว่าถึงเวลาที่ชาวธนูต้องปฏิวัติตัวเองเพื่อความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ทำไมผมถึง พูดแบบนี้ครับเพราะดูหลังจากนี้ครับชาวธนูดาวพฤหัสเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นานเลยครับอยู่3 เดือนหลังจากนั้นจะถอยหลังเข้าสู่เรือนปัตตนิเหมือนเดิมเสวยตำแหน่งที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์เล็งดวงชะตาชาวธนู ตอนนี้เขาเดินหน้ามาชั่วคราวเหมือนธนูต้องทำภารกิจสำคัญประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินกฎอัยการศึกชั่วคราวครับชาวธนูช่วงนี้ไม่ควรออกตัวแรงช่วง3เดือนนี้ไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆควรทำอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญควรที่จะปูพื้นฐานชีวิตวางอนาคตชีวิตครับและควรหันมองย้อนกลับไปข้างหลังครับว่าเราเคยทำอะไรมาแล้วบ้างอะไรที่ดีอะไรที่ผิดพลาดอะไรที่ควรปรับปรุงแก้ไขและเริ่มต้นใหม่สวรรค์เปิดทางนรกให้โอกาสนะเจ้ากรรมนายเวรให้โอกาสชาวธนูเป็นครั้งสุดท้ายให้ได้เตรียมตัวเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับแต่สิ่งที่ควรระวังก็มีชาวธนูความเจ็บป่วยของตัวท่านเองนะเมื่อดาวประจำตัวตกเรือนมรณะความเจ็บป่วยนะดูแลสุขภาพให้ดีการกินการนอนการออกกำลังกายการดูแลชีวิตช่วงนี้สำคัญมากๆนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีรวมถึงคนรอบข้างบางคนคิดว่าตัวเราป่วยแล้วเราจะเป็นอย่างนั้นดูแลตัวเองดีเลยปรากฏว่าคนรอบข้างคนที่เรารักเนี่ยกลับเจ็บป่วยคาดไม่ถึงเพราะดาวมันเซอร์ไพรส์ดาวมันเดินเร็วมันเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้มาแบบที่เราคิดหรอกเราเจ็บป่วยตรงนี้แต่มันอาจจะไปออกอาการตรงนั้นนะครับนี่คือดาวเซอร์ไพรส์ดาวโคจรวิกลจริตนะครับ1ความเจ็บปวดนะ2การจากลาอาจจะจากลาบุคคลใดบุคคลหนึ่งจากเป็นจากตุยตุยก็คือตออายอนะ จากร้ายจากดีเป็นไปได้นะครับ จากร้ายคืออะไรทะเลาะกันแล้วเลิกคบกันนะจากดีคือต้องไปต่างประเทศต้องห่างกันด้วยความจำเป็นอะไรแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังข้อต่อไปคือการสูญเสียบางสิ่งออกจากชีวิตบางคนเสียรถ เสียข้าวของเครื่องใช้เสียเงินเสียทองนะครับโดยเฉพาะชาวธนูเนี่ยดาวพฤหัสคือดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุคือบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เรือเครื่องบินก็ใช่ยานพาหนะทั้งหมดรวมถึงญาติมิตรพี่น้องครับ ใครที่มีญาติผู้ใหญ่นะหรือญาติหรือคนสนิทเหมือนญาติไม่ใช่ญาติแต่เหมือนญาติก็ได้นะครับระวังเขาเจ็บป่วยระวังเขาสูญเสียนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญรวมถึงสภาวะจิตใจด้วยนะพันธุคือจิตใจ ช่วงนี้ mindset ความคิดจิตใจสำคัญอย่าคิดลบนะคิดบวกคิดมีพลังอยู่กับคนบวกบวกคนลบลบตัดออกไปจากชีวิตครับชาวธนูนะมันเป็นช่วงชุบตัวเป็นช่วง หันมองข้างหลังและปรับปรุงเตรียมตัวเพื่อเดินหน้าเต็มที่ในหลังวันที่ 23 ธันวาเนี่ยธนูจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเพราะนั้นเป็นช่วงจังหวะเวลาและโอกาสสำคัญครับอีกทั้งชาวธนูช่วงนี้นะ ท่านจงทำตัวเป็นเหมือนเสือซ่อนเล็บนะครับมังกรเนี่ยก็ต้อง ดูท่าทีเตรียมผงาดออกจากถ้ำอะไรแบบนี้นะ อย่า show off เยอะช่วงนี้อย่า show off เยอะนะครับเราต้องคิดทุกคำก่อนพูดก่อนเจรจาจะดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นธนูไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดครับแต่เป็นช่วงที่ไม่ควรประมาทในชีวิตไม่ควรทำอะไรรีบร้อนเร่งรีบรวดเร็ว เอาให้มันจบไปไม่ได้เลยนะมันจะผิดพลาดต้องวางแผนเป็นช่วงวางแผนเตรียมการจะเอาปัจจุบันสบายหรืออนาคตสบายช่วงนี้ธนูต้องวางแผนเอาอนาคตสบายยอมลำบากปัจจุบันนะแล้วอะไรที่มันจะต้องเสีย อะไรที่มันจะต้อง สูญเสียจะต้องมีเรื่องไม่ดีอดกั้นไว้ก่อนแล้วเอามาเสียในช่วงหลัง2ตุลาเป็นการแก้เคล็ดนะครับอาจจะต้องเสียเงินต้องบริจาคเงินต้องตัดทิ้งต้องจัดการอะไรเนี่ยเอามาหลัง2ตุลาให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นธนูขอให้ท่านมีสติมีปัญญาในช่วงนี้นะครับเพราะถ้าทำตามที่ผมบอกมาทั้งหมดท่านจะสามารถพลิกชีวิตพลิกชะตาครับและดาวมหาอุดเนี่ยอย่างไรก็มีการส่งผลดีต่อชาวธนูแน่นอนนะครับโดยเฉพาะธนูที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเรื่องการแพทย์เรื่องโซเชียลมีเดียเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนาเรื่องวิชาการเรื่องครูเรื่องนักเรียนเรื่องการศึกษาเรื่องตุลาการเรื่อง ความยุติธรรมนะหลักวิชาการต่างๆดีมากครับชาวธนูขอให้ชาวธนูทุกคนนะครับอย่าคิดว่าช่วงนี้ดวงตกครับดาวประจำตัวตกเรือนมรณะนะแก้เคล็ดเอาตามที่ผมบอกนะครับ เอาละครับถึงช่วงวินาทีสำคัญครับผมจะบอกวิธีรับดาวพฤหัสให้ชาวธนูปังเฮงรวยชาวธนูต้องรับดาวพฤหัสดีๆเป็นดาวประจำตัวนะครับเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ ดาวพฤหัสเดินหน้าครั้งยิ่งใหญ่เสวยมหาอุดพลิกชีวิตพลิกชะตาวันนี้ครับผมจะมาให้เคล็ดลับ สำหรับทั้ง12ลัคนาราศีเลยนะครับ5เคล็ดลับต่อจากนี้ครับเป็น5เคล็ดลับที่จะพลิกชีวิตพลิกชะตา หลังจากดาวพฤหัสเดินหน้าย้ายราศีครั้งยิ่งใหญ่ครับได้ตำแหน่งมหาอุดอันหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง อันหมายถึงชัยชนะความโด่งดังการประสบความสำเร็จนะครับในวันที่2ตุลาคม 2568 จนถึง 23 ธันวาคม 2568 นะครับช่วงประมาณ1ไตรมาส 3 เดือนโดยประมาณนี้นะวันที่ดวงดาวย้ายเนี่ยเป็นวันที่สำคัญที่สุดครับเป็นวันที่ฟ้าเปิดดินเปิดบาดาลเปิดนะครับทั้ง3โลกธาตุหมื่นโลกธาตุเนี่ยเปิดเข้าหากันครับเพราะฉะนั้นในวันที่2ตุลาเป็นวันดีเดย์วันสำคัญครับกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนครับ ในช่วงเวลา 1 ทุ่ม 19 นาทีโดยประมาณนะครับเป็นช่วงที่ดวงดาวทอประกายแสงแล้วพระสุริยเทพคือพระอาทิตย์เนี่ยได้ลงสู่พื้นดินนะครับทำให้ดวงดาวเนี่ยทอประกายแสงจึงเป็นช่วงเวลาอันเป็นมหามงคลในวันเดียวนะครับคือวันที่2ตุลาคม ผมจะให้ไป 5 เคล็ดลับครับใน 5 เคล็ดลับนี้เคล็ดลับที่ 1 ในการรับดาวพฤหัสให้ชีวิต ปังเฮงรวยนะครับต้องนิมนต์พระสงฆ์19 รูปครับในช่วงเวลา 1 ทุ่ม 19 นาทีนิมนต์ท่านเจริญพระพุทธมนต์ บทอันเป็นมหามงคลครับ รัตนสูตรธรรมจักรพระสูตรต่างๆอันเป็นมงคลที่พระพุทธเจ้าได้เคยสาธยายธรรมไว้แล้วนะครับให้พระสงฆ์19 รูปเพราะพระพฤหัสเทวามีกำลังเท่ากับ19ครับเจริญพระพุทธมนต์นะแล้วเราก็พนมมือกำหนดจิตให้เป็นสมาธินะ หลังจากนั้นครับ นำน้ำพระพุทธมนต์ที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์มาแล้วนะครับประพรมน้ำมนต์เพื่อขับไล่อัปมงคลเสนียดจันไรอัปปีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ทั้งหลายในกายสังขารขันธ์5ธาตุ4อายตนะ6ของทุกๆท่านนะครับนี่คือเคล็ดลับที่1ครับเคล็ดลับที่2ครับหลังจากพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์มีน้ำพระพุทธมนต์ปะพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลไล่ความอัปมงคลแล้วในวาระที่ดาวพฤหัสเสวยมหาอุดอย่าลืมนะครับพระสงฆ์ต้อง19รูปเท่านั้น2คือเราต้องนำผ้าไตรจีวรครับทั้ง19ชุดถวายเพื่อเป็นพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสังฆบูชาแก่พระศาสนานะครับแก่พระสงฆ์19รูปที่มาเจริญพระพุทธมนต์ข้อที่3ครับต้องถวายสังฆทานครับ19ชุดนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเช่นเดียวกันครับ ข้อที่4ครับต้องถวายพระพุทธรูปปางสมาธิอย่างน้อยครับต้องหน้าตัก9นิ้วขึ้นไปเป็นเนื้อทองเหลืองเป็นเนื้อเงินยิ่งดีเป็นเนื้อโลหะยิ่งดีครับนำพลังงานได้ดีแล้วก็สานต่ออายุพระศาสนาได้เป็นร้อยเป็นพันปีนะครับอย่างน้อย1รูปให้กับประธานของพระสงฆ์ทั้งมวลที่อาวุโสที่สุดนะครับอย่างน้อยหรือจะถวายพระพุทธรูปปางสมาธินี้ทั้ง19รูปพระสงฆ์ที่มานั่งเจริญพระพุทธมนต์เลยก็ได้นะครับนี่คือข้อที่4นะครับข้อที่5ครับต้องทำการ ปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำนะครับ สู่อิสรภาพนะหรือว่าให้ชีวิตให้อิสรภาพรอดจากการประหัตประหารเนี่ย119กิโล119ชีวิต119ตัวก็ได้นะครับเพื่อเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมครับ หลังจากได้ทำบุญทั้งหมดตามที่ผมได้พูดนี้แล้วนะครับนิมนต์พระสงฆ์ยัตถาคือบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายบุญให้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพพรหมเทวดาที่รักษากายสังขารของเราให้สรรพสัตว์ทั้งหลายให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับนี่คือ 5 เคล็ดลับที่ทุกท่านต้องทำในวันที่ 2 ตุลาเท่านั้น และในเวลา 1 ทุ่ม 19 นาทีไปแล้วเท่านั้นนะครับกัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนสามารถทำได้นะครับอีกทั้งหลังจากเสร็จ 5 เคล็ดลับนี้แล้วเราควรมีการบวงสรวงเทพพระพฤหัสเทวาด้วยของมงคลสีทองสีส้มหรือสีทองนะครับ19 อย่างอันไม่ทำลายสรรพชีวิตนะครับเป็นของเจเป็นมังสวิรัตินะของ 19 อย่างพร้อมด้วยบายศรีมหาเทพบายศรีมหาพรหมบายศรีหลัก 9 ชั้นบายศรีหลัก 5 ชั้น บายศรีเปิดทรัพย์บายศรีเปิดบารมีบายศรีคูตามตำรับตำราโบราณนะครับและมีการอ่านโองการบวงสรวงเพื่อขอพรครับแล้วก็จุดเทียนเทพพระพฤหัสเทวาเพื่อเปิดดวงชะตาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับท่านทำเท่าที่ท่านจะมีความสามารถทำได้รวมกลุ่มกันทำก็ได้นะครับตามวัดวาอารามต่างๆหรือสถานที่ต่างๆครับหรือถ้าแต่ละท่านแต่ละคนเห็นว่ามันไม่สะดวกครับ ต้องการความเป๊ะความเนียบต้องการความเป็นมนต์ขลังนะเรียนเชิญท่านทุกคนครับมาร่วมบุญไปพร้อมๆกับผมครับในวันที่ 2 ตุลาคมที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมนะครับผมจะได้เป็นผู้นำทุกท่านเนี่ยในการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน ที่มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันครับครอบครัวอาจารย์ซันครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคนครับเราจะจัดงานบวงสรวงใหญ่นะครับนิมนต์พระสงฆ์19 รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานปล่อยปลาลอยเคราะห์จะมีการบวงสรวงใหญ่จะมีการรำบวงสรวงจะมีการอ่านโองการบวงสรวงนะครับจะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชร ได้เล็กๆรวมกัน108เส้นขึงเป็นตะข่ายเพชรโยงลงบนศีรษะของทุกท่านทุกคน ไม่เพียงเท่านั้นครับจะมีการผูกดวงชะตานะครับผูกดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับเข้ากับเทียนเทพพระพฤหัสเทวาเพื่อเปิดดวงชะตาดวงใครดวงมันครับ จะมีการให้ทุกคนเตรียมผม5เส้นเล็บนิ้วมือทั้ง10นิ้วนะครับเศษเสื้อผ้าที่ท่านเคยใส่แล้วรวมถึงรูปถ่ายของท่านเพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ลอยกรรมนะและจะมีพิธีการอ่านโองการบวงสรวงทวยเทพพรหมเทวดาเพื่อเปิดดวงชะตาเพื่อถวายเครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงทั้งหมดทั้งมวลอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยากจะร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลได้ทำบุญด้วยได้เสริมดวงชะตาไปพร้อมๆกันด้วยนะครับรีบจับจองที่นั่งครั้งนี้เนี่ยด่วนเลยนะครับเพราะว่า ในวัดทรัพย์สโมสรเนี่ยคงจะรับจำนวนคนได้ จำกัดนะครับลงทะเบียนด่วนครับทางแอปพลิเคชันสีเขียวนะครับ @sun59 นะครับด่วนเลยครับรับจำนวนจำกัดเต็มแล้วปิดรับทันทีไม่มีวัน ปิดการรับสมัครนะครับหวังว่าผมจะได้เจอกับกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนครับในวันที่2ตุลาคม 2568 ครับแล้วเรามาร่วมทำบุญกันมาร่วมถ่ายรูปกันมาพูดคุยกันนะครับแล้วเจอกันในงานพิธีครับ